ฝนตกไหม ตกครับ เมื่อกี้คือแบบตกหนักมากระหว่าง ตอนขับรถ เพลงดังมากโอเคลดเสียงให้ ฝนตกแง ทำไมฝนตกถึงต้องแง หยอกเก่งจีบได้มะ พี่ฟองวันนี้จะนอนดึกหรือนอนเช้าครับ นอนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนอนเช้าแล้วครับเพราะว่า มีอะไรต้องทำเยอะก็เลยแบบ นอนเช้าไม่ไหว ขอรอรีวิวซีรีส์ครับรอรีวิวซีรีส์หมายถึงซีรีส์ที่ฟองจะดูอะฟองเห็นคนแบบว่าตอบ18 again เยอะมากฟองว่าจะไปดู18 again นะ เพราะว่าคนแบบบอกเยอะอะก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกจริงๆ กินข้าวยังเลยครับ ตาฟองคิดถึงจ้าเมื่อไลฟ์นานหล่อขึ้นเยอะแล้วนะไม่จริงเหมือนเดิมทุกอย่าง ไลฟ์ขายของไหมครับพ่อค้าแซ่บ ไม่ค่อยอยากขายของแล้วอะไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยแบบมาไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่มี passion ตอนนี้ มันยุ่งหลายอย่าง แต่ว่าทุกคน ยังสามารถทักเข้ามาซื้อได้อยู่นะแล้วฟองก็เป็นคนตอบเองแต่ว่าฟองแค่ขี้เกียจแบบว่าลงขายบ่อยๆมันไม่ค่อยว่าง โกโก้ไหมคะ คือเมื่อกี้ตอนขับรถกลับบ้านใช่ว่าจะไปซื้อชาไข่มุกแต่ว่าร้านปิดก็เลยอดกินเลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้กิน สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับมีของขายไหมคะ มีครับแต่ว่าไปดูในเฟซเอาแบบขี้เกียจขายในนี้เพราะว่าเดี๋ยวคนรำคาญ ที่นู่นฝนตกครับอย่ากินเยอะนะพี่ฟองเดี๋ยวอ้วนโห ต้องอ้วนแล้วนาทีเนี้ย spoil ซีรีส์หน่อย ทำไมชอบมีคนให้ spoil ซีรีส์แต่ฟองก็โดนหรอ spoil ซีรีส์ spoil ซีรีส์ว่าอะไรได้บ้างอะ ไม่พูดดีกว่า ไม่ค่อยอยากพูดอะไรกับซีรีส์เท่าไหร่ พี่ฟองไม่ต้องเวิร์กช็อปแล้วเหรอคะ ก็ยังมีต้องไปเวิร์กช็อปอยู่นะครับเฮ้ยทุกคนหลอกถามข้อมูลพอดีอะ ฟองทำอะไรอยู่ไลฟ์อยู่ วันนี้ไม่ได้ไปเวิร์กช็อปแล้วนาย ไม่บอกไม่ได้ไป ไม่ได้ไป คิดถึงจังไม่หยอก ไว้เจอกัน พักผ่อนเยอะๆนะคะโอเคครับ18 Again หรือมา18 Again ก็คือไม่ใช่หนังฝรั่งใช่ป่ะเป็นซีรีส์เกาหลีใช่ไหมใน Netflix ผมดู Move to Heaven แล้วแต่ผมงงอะงงยังไงไม่น่างงเลยนะคือพูดไม่ได้เดี๋ยวเป็น spoil คือมันไม่งงเลยนะมันแต่ละ EP มันก็แบบ แยกกันชัดเจนอยู่นะ แน่นอนว่าพอฝนตกฟ้าร้อง ฟ้า ร้องพอฟ้าร้องมือถือก็ไม่เล่นพอไม่น่าจะลงลงไป คืออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่ฟองยกคิ้วคะ ฮึคืออะไรทำไมฟองยกคิ้วคืออะไร เวิร์กช็อปเป็นไงบ้างคะก็โอเคครับ ร้านชานม อยู่ประจำแถวไหนประจำอยู่แถวไหนแถวบ้านครับ พรุ่งนี้วันเกิดอวยพรให้นะครับ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะ ทำอะไรอยู่คะไลฟ์อยู่ ทำไมพี่ฟองต้องน่ารักน่ายักฝันดีนะคะพี่ฟองเรียนที่ไหนตอนนี้ฟองเรียนจบแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้รับปริญญาเพิ่งเรียนจบ หิวอ่ะแต่ไม่มีอะไรกิน ก็ไปทำมาม่ากิน คุณมีวันสนุกไหม คุณมีวันสนุกนี่คือแบบพิมพ์มาจาก Google แปลภาษาใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้อาบน้ำเพิ่งมาถึงบ้าน ขอเรื่องเล่าที่พีคเกี่ยวกับน้ำปั่นน้ำปั่นไม่ค่อยมีเรื่องพีคๆว่าปกติไม่ได้กินน้ำปั่น ที่บ้านฝนไม่ตกเลย ไม่รำคาญ เป็นไงบ้างช่วงนี้ถ้าเรารวยเราจะเหมาชานมไข่มุกทั้งประเทศมาให้ทานใจเย็น อะไร ครับพูดอะไรอ่ะอะไรเกินเล่า Move to Heaven ให้ฟังนะครับหนูดูแล้วงงยังไงอ่ะถ้าเล่าก็เป็น spoil ให้คนที่เขายังไม่ได้ดูหรือเปล่า มีพิรุธอะไร มีพิรุธอะไรคือฟองยังไม่ได้ทำอะไรให้ต้องมีพิรุธเลยนะทำไมทุกคนต้องคิดว่าฟองมีพิรุธอะฮะ เวิร์กช็อปเป็นไงบ้างคะไม่รอถามเวิร์กช็อปสำหรับเวิร์กช็อปที่ผ่านมานะครับมันก็ดีนะคือแบบว่าเราก็ต้อง พัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาแบบบทละครไปให้แบบว่า ดีอ่ะก็คือแบบสนุกดีก็แค่บอกว่าสนุกดี ถ้าฝนไม่ตกจะส่งชานมไปให้แต่เสียดายฝนตก อย่ามาทำมาเป็นบอกว่าจะส่งชานมให้ถ้าฝนไม่ตกเลยแบบ ปกติฝนไม่เห็นตกก็ไม่มีใครส่งมาสักหน่อย ทำไมเธอไม่หลุด spoil เหมือนคนอื่นเลยอะ ไม่พูดดีกว่า เอาเป็นว่าเปลี่ยนเรื่อง อยู่บ้านลูกี้เหรอคะ อยู่บ้านลูกี้คืออะไรของอยู่บ้านตัวเอง เลิกนอนดึกยัง ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าแบบ นอนเร็วกว่าเดิมนิดนึง พี่ฟ้องหญิงออกแล้วน่ารัก ช่างมันเถอะขี้เกียจแบบว่า ขี้เกียจนั่ง สนุกมาก18 Again เต็มไปเลยชุดแต่ EP 1เอาจริงๆว่า Move to Heaven ที่คนบอกว่าสนุกอะฟองก็ดูอะไรไม่ได้ร้องไห้นะคือที่เขาบอกร้องไห้กันฟองก็ไม่ร้องนะ อาจจะแบบ ร้องนิดนึงตอนท้ายๆแต่ว่าที่ตรงที่เขาร้องกันต้นเรื่องก็คือฟองก็ไม่ร้อง ฟ้องอย่ากวนแถวไหนคือเส้นไหนไม่ใช่แถวบ้าน แถว แถว แถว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  ไม่บอก ตาแยกแล้วหนึ่ง ตาหนึ่งดูวอลเล่อีกตาหนึ่งดูไลฟ์ ไปเจอพี่ฟอง ทำไมรู้สึกคิดถึงเธอจัง จริงปะจ๊ะ พี่ฟองหนูโดนพี่ตกแล้วนะขอวิธีเลิกหลงแกหน่อย ใช้ Google ไง เวิร์กช็อปกลรักเหนื่อยไหม ไม่ค่อยเหนื่อย เพราะว่า <laughs> จะไม่พูดเรื่องเวิร์กช็อปแล้วทุกคนไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> พี่ฟองน่ารักจังเลยขนาดอ้วนยังน่ารักวันนี้ไม่มีอะไรกินเหรอมีครับแต่ว่ายังไม่ได้เอาขึ้นมากิน เป็นแกล้งหลุดก็ดีนะหมายถึงอะไร ใช่ใช่เธอต้องแอบ spoil มานิดนึงนะไม่ ฟองทำไงให้นอนเร็วขึ้นครับทำตัวเองให้มันล้ามากๆทำให้เหนื่อยทำให้ มันต้องพักผ่อนอ่ะมันก็จะนอนง่ายๆจริงๆเอ้ย คุ้นๆนิ่งๆคืออะไรฟองยังไม่ได้ทำอะไรเลย พี่ฟองร้านชานมร้านไหนอร่อยที่สุดที่กินมา เอาจริงป่ะชานมที่ฟองกินอ่ะคือฟองไม่เคยรู้สึกว่าเอาไม่ใช่ไม่เคยแบบรู้สึกว่าร้านถูกร้านแพงอ่ะก็คืออร่อยเหมือนกันแบบร้าน30 กว่าบาทหรือร้านแก้วละเป็นร้อยคือว่าฟองก็รู้สึกว่ามันอร่อยเหมือนกันอ่ะแต่ว่า ร้านที่มันแพงกว่ารสชาติมันเข้มข้นกว่าแบบบางทีก็เข้มข้นเกินไป ทำไมพูดเร็วจัง ไม่รู้เหมือนกันลืมตัวมั้ง อย่าดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงนอนวันละ8 ชั่วโมง มุกเหรอนี่เล่นมุกหรือเปลือกหอยสปอยกลรักสักนิดนึง Move to Heaven ฮานันตาเซใช่ใช่ตอนที่แบบ ไผ่ ลูกอะไปกอดต้นไม้ฟองก็ร้องไห้นิดนึงแบบ เขาไม่มีพ่ออีกต่อไปแล้วอะไรแบบนี้ แล้วแบบมันดาวน์อะ ขอฟิลเตอร์เราขอฟิลเตอร์ไม่ธรรมดาขี้เกียจหามันมีอยู่นะแต่ว่าขี้เกียจหา ขอที่อยู่ค่ะแล้วส่งชานมค่ะส่งแล้วก็ ใครอยู่ข้างหลัง ผี พี่ฟองเรียนที่ไหนครับมหาวิทยาลัยครับ แกล้งหลุด spoil สักนิดก็ดีนะ ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับอะไรถามมาแบบเจาะๆคิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันครับพี่เอกกี้จะไปหานะโอเคได้มันเจอกัน spoil มาสักดีนะพี่ฟองกินข้าวยังกินไปยังไม่ได้กินครับแต่กินไปตอนประมาณ หัวค่ำ หัวค่ำก็คือกินแล้วแต่เดี๋ยวก็ต้องกินอีก พี่ฟองเรียนจบแล้วครับเพิ่งเรียนจบ พี่ฟองจะนอนตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน เธออ่านทีละเม้นอีกแล้วนะเนี่ยฟองกำลังพยายามข้ามอยู่ มีซีรีส์แนะนำไหมแลกกันตอนนี้ที่ฟองเพิ่งดูจบคือ Move to Heaven คือแบบสนุกแบบดราม่าเป็นซีรีส์เกาหลีแบบมันมากมาก น้องฟองบ้านมีชานมไข่มุกมากินไหมขี้เกียจไป พี่ฟองอย่าลืมห่มผ้ากินข้าวทุกคนเอ้ยพี่ฟองอย่าลืมกินห่มข้าวกินผ้าห่มฮะฮะฮะ มีใครเล่นกลรักเต็มบ้างคะ มีพี่อั๋นนะครับพี่อั๋นเล่นเป็น พี่อั๋นมาเล่นแทนบทหนึ่งในซีรีส์ครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าพี่อั๋นเล่นเป็นใครแต่ว่า มีพี่อั๋นเล่นในกลรักแน่นอน บอกได้แค่นี้อันนี้คือไม่เล่นนะอันนี้พูดจริง พี่ฟองขอสามท่าน่ารักน่ารักหน่อย ไม่น่ารักหรอก แอบมองพี่ฟองเป็นพี่กัปตันอะ อะไรก็ได้ spoil มาพี่อั๋นไม่อยู่ ก็ spoil ไปแล้วไง เดี๋ยวนี้รู้ทันไปหมดรู้ทันทุกอย่างจริง คือตอนนั้นฟองยังเป็นคนโป๊ะแตกใน นั่นอยู่เลย พี่อยู่มาคนเดียวอ๋อ พี่อยู่มาคนเดียวอ๋อคืออะไรอะ หนูติดที่เดียวกับพี่เลยแต่ไม่ทันกันอ๋อ พรุ่งนี้มีแผนจะไปไหนไม่มีไม่บอกไม่รู้ไม่มีแผน คำผางคำผางจะพูดเยอะขึ้นไหมคะเรื่องเต็ม คำผางไม่มีมีแต่คำผานครับ พี่อ่านเล่นเป็นพี่วีเกือบถูกแต่ยังไม่ถูกสั่งเจลล้างหน้ารอบสองไม่มีโปรโมชั่นหรอ จะสั่งรอบที่สองเลยเหรอคือแบบอันเก่ายังไม่ทันใช้ถึงไหนเลยนะ พี่อ่านเล่นเป็นพี่เหนือใช่ ไม่บอก เรื่องจริงเปล่าแกงพี่อ่านด้านหนึ่งพี่อ่านไลฟ์ไปถึงกี่ทุ่มครับไม่รู้ครับมาเล่นๆเฉยๆ รูปหลุดเท่ากับรูปที่เธอน่ารัก โอเคไม่พูดดีกว่า ปากกาพัดลมเป็นแฟนกัน พี่อ่านจะเล่นเป็นพี่วีปะไม่ใช่ คิดถึงวีมาร์คฟันกระตุยมองกล้องแล้วยิ้มหน่อย เนี่ยเราหลุด เล่นเป็นมาร์ค ใช่จริงๆคือพี่อ่านเล่นเป็นมาร์คนะ ฮ่าฮ่า พี่อ่านกำลังจะเล่นเป็นมาร์คทุกคน ทางออกอยู่ตรงไหน ยังสีเหลือง yellow ใครจะมาเล่นคู่กับคำผานนอ แนะนำเพลงกันหน่อยค่ะแนะนำเพลงเหรอ นึกไม่ออก แต่เพลงของซีรีส์ เรื่อง Move to Heaven ที่มันแบบเอ๊ะอะไรนะก็พอดีเพราะว่าเพิ่งดูซีรีส์มามันก็จะแบบฟังเพลงของซีรีส์ พี่ฟงไม่เคยดู story ฉันเลยจริงเหรอขอโทษได้ปะล่ะ นี่เป็นพ่อวีหรือเปล่าคะไม่ใช่พี่ฟองช่วงนี้ฟังเพลงอะไร ฟังไปเรื่อยๆอ่ะไม่ฟังเป็นเพลงเดิมๆอ่ะพี่อ่านเล่นบทวินแน่ สักพักพี่อ่านดูอยู่ ในแกมันน่ารักในกลลัง มีทุกคนในค่ายไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะคือแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะถามอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะคือไม่รู้เรื่องทั้งนั้นอ่ะ หน้าใสจังใช้อะไรคะ เอาแบบ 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 เอาแบบตรงๆ หรือว่าเอาแบบ อ้อมๆ พี่ฟองมีชื่อแฟนคลับไหมครับฟองไม่เคยตั้งนะฟองไม่รู้อะฟองแบบ ไม่เคยแบบ ทุกคน เป็นแฟนคลับฟองต้องมีชื่อนะอะไรเงี้ยคือแบบ เฉยๆอะ ให้อภัยอ่านเป็นชั้นโอเค ช่วงนี้นั่งนอนดึกอยู่มาก็ดึกอยู่นะแต่ว่าก็โอเคขึ้นแหละ โป๊ะหน่อยเถอะพี่อ่านจะเล่นเป็นพี่บาร์หรือเปล่า ไม่ใช่พี่อ่านเล่นเป็น พี่ เพนกวิน มีตัวละครใหม่เข้ามาชื่อเพนกวินพี่อ่านจะเป็นเพนกวิน รู้สึกชอบคิ้วเธอ มันเป็นคิ้วธรรมชาตินะทุกคนคือฟองไม่ได้กันคิ้วนะมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว พูดหรือแรปอะ แพรป วันรับปริญญาอยากได้อะไรอยากได้ครับได้เยอะมากคือแบบ พูดวันหนึ่งก็ไม่หมดอะว่าอยากได้อะไรบ้าง ฟองน่ารักมากเลยหนุนใจบางหมดแล้วโอ้โห29 Happy Birthday ล่วงหน้าครับพี่นิชาเล่นเป็นอะไรเอ้ยทำไมทุกคนเอ้ยทำไมน้องคนนี้รู้ว่าพี่นิชาเล่น คือรู้ได้ไงว่าพี่นิชาจะเล่นด้วยอะคือฟองยังไม่ได้พูดเลยนะ เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ เฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าพี่นิชาเล่นซีรีส์แบบซีรีส์รอบนี้คือฟองยังไม่ได้พูดเลยนะทุกคน เล่นเป็นพ่อวีหรือเปล่าแพรป <laughs> ไม่อยากเป็นแฟนคลับอยากเป็นแฟนคลับ ผมเรียนที่ไหนมหาวิทยาลัยอะไรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับคณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจประเทศครับ ปั่นมากควร พี่ฟองเมอร์เมนูพี่ฟองคิดจะทำยูทูบไหมเคยอัดคลิปแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรที่มันเป็น main content หลักๆของคลิปนั้นเลยก็คิดว่าไม่เอาดีกว่า ยังไม่ทำ ปั่นมากจ้าจ้าเนี่ยเราแกงเก่งให้ไม่หยุดเถอะ เธอแกงช้าพี่นิชาเล่นบามามี มามาสะใช่ ไม่บอก ฮัดดอยเสียแต่เธอบอกเองอ่าฮะ ยิ้มหวาน โกหกโกหกโกหก พี่อ่านเล่นเป็นอาจารย์หรือเปล่า พี่อ่านเล่นเป็น กระเป๋ารถเมล์ ไฮโนเกะ อยากสูงไหมฟองต้องทำยังไงคะ ไม่ต้องทำยังไง เดี๋ยวก็เป็นเอง ฟังไม่ทัน ฟองพูดเร็วเกินไปใช่ไหมฟองพูดถูกว่าฟองพูดเร็วนะ แต่คือแบบพอพูดช้าแล้วมันก็จะแบบ เหนื่อยๆขอเกาหลีสักหนึ่งประโยคสิ อันยองเซียว เธอเล่นเป็นใครนะเล่นเป็นฟ้องใช่ไหมฟ้องเล่นเป็น คนขับรถเมล์ วันนี้ไปเวิร์กช็อปเหรอไม่ใช่ครับ แกงได้ไม่เนียนที่สุด ฟ้องพี่อั๋นดีกว่าพี่อั๋นอยู่นี่เนี่ย พี่อั๋น พูดถึงพี่อั๋นอยู่นะ อ๋อไม่เป็นไรโอเคพี่อั๋นบอกไม่เป็นไรพูดไปเลยพี่อั๋นฟังอยู่ อาริกาโต แกงพี่ฟ้องบอกฝันดีหน่อยฝันดีครับ เริ่มทำแก้วกาแฟหลุดมือยังผมไม่กินกาแฟผมไม่เคยทำแก้วกาแฟหลุดมือเพราะผมไม่กินกาแฟขอชื่อมหาวิทยาลัยใหม่ได้ไหมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาคณะบริหารธุรกิจสาขาธุรกิจประเทศไง พี่เมอร์เมดจะเล่นเฮ้ย ถามถูกคนอีกแล้วพี่เมอร์เมดก็เล่น พี่เมอร์เมดเล่นเป็นแอเรียล เพราะว่าเป็นนางเงือก คือซีรีส์กลรักรุ่นพี่เราอ่ะ มันจะมีบทแบบออกทะเลไปนิดนึงก็เลยต้องมีนางเงือกมาในฉาก ก็เลยจะเอาพี่เมอร์เมดเพราะว่าพี่เมอร์เมดแปลว่านางเงือก พูดเร็วๆแบบนี้แหละฟังทัน มีกระเป๋ารถเมล์แล้วก็ต้องมีคนขับรถเมล์ใช่คุยกับใครคุยกับพี่อั๋น โบบะมากโกหกโกหกโกหกเธอคุยคนเดียวไม่ได้คุยคนเดียว พี่อั๋นคือเขาไม่เชื่อว่าฟองคุยกับพี่อั๋นเว้ยแต่คือพี่อั๋นไม่ตอบไงก็เลยคิดว่าฟองคุยคนเดียวคือตอนนี้พี่อั๋นนั่งอยู่ข้างๆเนี่ย สรุปเล่นทั้งค่าย ใช่ แกล้งไปเถอะแกล้งไปเปล่าทำไมฟองต้องโป๊แตกอ่ะ ทุกคนก็จะไม่มีทางคาดหวังการโป๊แตกจากฟองได้ พี่โน้ตอ่ะพี่โน้ตเล่นเป็นอะไรพี่โน้ตเหรอ พี่โน้ตเล่นเป็น พี่โน้ตเล่นเป็น ไม่พูดละคือแบบไปไกลเกินไปแล้วทุกคน เป็นแรปเปอร์แหละแกเก่งมากถ้าฟังพอมันเกิดให้หน่อยได้ไหม Happy Birthday ครับมีความสุขมากๆ อยากเห็นหน้าพี่หัน เขาขอเห็นหน้า ฮะ ยังไม่พร้อมอ๋อพี่หันบอกว่าหน้าสดตอนนี้ยังไม่พร้อมออกกล้อง มอเกษตรคณะบริหารธุรกิจเขายังไหมครับพี่ฟองฟองไม่รู้ว่าเขายังไหมเพราะว่าฟองยื่นคะแนน ยื่น admission อะแล้วมันติดอะคะแนนฟองก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก นาโดนเล่นเป็นอะไรนาโดนเล่นเป็นคนบ้าครับ ในนิยายไม่มีทะเลค่ะ ทำไมจะไม่มี มีคนเล่นเป็นนางยักษ์ไหมครับ อะไรเนี่ยทุกคนอะไรกันพี่โน้ตเล่นเป็น เบาะรถเมล์อะไรคือทุกวันเลยขอพี่ฟองโปะ ไม่มีใครเชื่อหรอกฮึ่แต่แกหลุดมาตอนนั้นโป๊หนักมากเลยนะ ตอนไหน แบตเตอรี่เหลือ 20% เมื่อกี้มันกระตุกใช่ไหม ขอให้เธอโป๊ะออกมาและอาณาถึงที่สุดแกงนาโดนฟ้องนาโดน ผมจะไม่พูดถึงเรื่อง ตัวละครในซีรีส์แล้วเอาเป็นว่าทุกคนช่วยรอติดตามดูละกัน พี่อ่านทุกเม้นยกเว้นเม้นหนูไม่จริง ระวังโป๊ะนะกินชาไข่มุก ยังเลยครับ บอนส์เล่นเป็นพี่ยูใครคือพี่ยูอ่ะ เธอ spoil แล้วนะว่ามีทะเล ฟองได้ดูละหงใจไม่ได้ดูเลยครับอยู่แต่ในบ้าน จากใจแหละที่นาโดนและเป็นคนว่า พี่ยูบทน้อยนะพี่ยูบทน้อยนะคืออะไรอ่ะ ให้เราไปเล่นต้นไม้ เราจะเล่นเป็นคนว่าอย่างฮะมาร์ควีท้อง พูดเยอะเดี๋ยวเธอก็โป๊ะไงไม่มีทาง never never พี่ฟองนอนยังคะเดี๋ยวเพิ่งตื่นนอนโผยตื่นตั้งแต่บ่ายตื่นตั้งแต่เที่ยงแล้ว วายโป๊ะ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  คืออะไรโป๊ะอะไรยังไม่ทันพูดอะไรเลย ทำไมชื่อฟองเกิดปีฟุตบอลโลกปีเกิดปีฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพก็เลยชื่อฟรานซ์ ฟรานซ์แบบฟรานซ์แต่ว่าคนฝรั่งเศสเขาจะไม่พูดชื่อประเทศตัวเองว่าฟรานซ์ใช่ไหมเขาพูดว่าฟรองฟรองฟรอง คนที่เขาแบบได้ยินเขาก็เลยเรียกว่าฟรองฟรองก็เลยเป็นที่มาของชื่อฟรองซ์ เพราะเขาเป็นคนในใจเธอได้ไหม นอนตีอะไรตื่นเที่ยง ตีสี่ตีห้า วันนี้จะนอนเช้าไหมไม่รู้เหมือนกัน พี่ฟองชอบ NCT ไหมคะก็ชอบนะครับ ช่วงนี้นอนไหมนอนครับเรียกพี่ฟง ว่าเต้าชาไข่มุกได้ไหม นายเป็นพี่น้องไหมมีครับแต่ว่าแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องอะ รีวิวพี่หญิงพี่วอหน่อยค่ะ พี่หญิงพี่วอก็ เป็นแฟนกันมั้ง พี่ฟ้องขอหัวใจหน่อย คือฟ้องไปทำเล็บมาเป็นเดือนแล้วมันยังไม่หลุดออกเลยทุกคนแบบครบสมบูรณ์แบบ 100% อ่ะแต่แค่มันยาวขึ้นมามันก็เลยแบบเห็นเป็นเล็บข้างล่างใช่ป่ะแต่ส่วนที่มันยาวขึ้นมาฟองก็ตัดทิ้งไปก็คือปกติไม่เป็นอะไรเลย ไม่พังไม่เป็นอะไรเลย ฟ้องเดี๋ยวเรามาทำเพลงแรปด้วยกันนะพูดไปเหมือนกัน ยินดีครับ ขี้ชิปหนึ่ง พูดเร็วคือที่หนึ่งฟังไม่ทันคือฉันเองเอาจริงคือฟังไม่ทันกันหรอที่ฟังพูดเร็วขนาดนี้คือฟังคิดว่าฟัง ทุกคนน่าจะฟังทันนะ ฉันขึ้นไดมอนด์จะตกแล้วอ่ะฉันเพิ่งขึ้นคอนเมื่อคืนฉันขึ้นคอนแล้ว นายฟังเป็นเด็กดียังวันนี้ ไม่รู้ รีวิวร้านทำเล็บหนึ่งไม่ได้รีวิวร้านทำเล็บแกโป๊แล้วนะโป๊อะไรอ่ะโป๊อะไรทุกคนฟังยังไม่ทันพูดอะไรเลยฟังแค่พูดแบบไม่ใช่เรื่องจริง ฟังทันพูดเยอะๆดีแล้วคิดถึงฟังทันแต่ ไม่มันรู้สึก ไม่มันรู้สึกสนุกมากกว่านะ แล้วเธอเป็นแฟนใคร ไม่พูด รีวิวตัวละครวินหน่อย ก็ คือฟงจะพูดเฉพาะบทฟงแล้วกันนะเพราะว่าฟงน่าจะ ไม่โป๊อะไรออกไปคือฟงคิดว่าตัวละครวินของฟงเนี่ยมันอาจจะต้องมีการปรับ เล็กน้อยเพราะว่า ในตอนเก่าอ่ะก็คือกลรักรุ่นพี่อันที่แล้วอ่ะฟงรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ เฉยๆไปหน่อย อาจจะต้อง เปลี่ยนนิดนึง แกก็อย่าเกลี้ยวกล่อมสิ สนใจสุ่มไลฟ์กับแฟนคลับไหมฮะขี้เกียจผมจะไปแล้วผมจะไปกินข้าวแล้ว ฟองหน้าหวานมาก วินเพื่อนใครคะวินเพื่อนมาร์ค เก็บโปะเรื่องหยิ่นวอร์เป็นแฟนกัน ทุกคนก็รู้อยู่แล้วปะ ไม่ได้โปะ ฟองคู่ใครที่ไม่มีคู่คู่เราได้นะไอ้ยะ ฉันตอบเธอนะ กำลังกินส้มแผ่นที่ทำมาจากมะม่วงกวนครับ คืออะไรอ่ะ ไม่ได้เลี้ยงหมา รีวิวนะโดนวินหน่อยค่ะ ไม่มีอะไรจะรีวิว บทจะไม่โป๊ะแกก็บทจะไม่โป๊ะแกก็ไม่โป๊ะเลย เอาจริงปะบทจะไม่โป๊ะแกก็ไม่โป๊ะเลยอันนี้ใช้กับฟงไม่ได้เพราะว่าฟงไม่เคยโป๊ะ บอกได้แค่นั้นแหละ อย่าเพิ่งไปจะไปแล้ว พี่สนิทกับใครที่สุดในค่ายสนิทกับ พี่อั๋น เราชอบแก เราก็ชอบแกเหมือนกัน ไปละง่วงฝันดี ฝันดีนะ วินไม่ใช่เพื่อนเจมส์หรอแต่เจมส์เพื่อนมาอีกทีแล้ววินก็รู้จักกลับมาหรือเปล่า ไม่ใช่ มันคือวิน เจมส์มาร์คเป็นเพื่อนสมัยมัธยมมาด้วยกัน เธอเคยโป๊ะ เคยตอนไหนไม่ต้องพูด ไม่บอกเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เอาจริง คือแบบ นี่ฟงมาไลฟ์ทำไมเนี่ยเอาจริง โถเรานึกว่าสนิทกับนิชา กินข้าวเยอะนะจะได้อ้วนหลอดทุกวิจิกนะคะ Happy birthday ให้หน่อย Happy birthday ครับ พักผ่อนเยอะๆนะอะไรคือพักผ่อน ฝันดีนะคะน่ารักเธอโปรแรงมากนะ ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ผมจะไปดูซีรีส์ที่ทุกคนแนะนำมาใน story แล้วเรื่อง18 Again ไลฟ์ผมคิดถึงแฟนคลับไง อ่านเมนหนึ่งก่อนไปได้ไหมอ่านแล้ว บายแล้วทุกคนไม่รู้จะไลฟ์ อีกนานแค่ไหนแล้วเหนื่อยแล้ว ไปดูคนอื่นต่อนะ ไม่ได้อ่านนิยายครับ อ่านแบบพอรู้เรื่องคร่าวๆอ่ะแต่ไม่ได้อ่าน ไปดีกว่า บ๊ายบายครับ
You have gone and so effortlessly. You have won, you can go ahead, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we have is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open.
ไปของ